สวัสดีครับท่านที่สนใจในงาน สื่อออนไลน์ต่างๆ หรือว่าสื่อความรู้ทั่วไปนะครับ วันนี้ผมดีเจพิมพ์นะครับ มีโปรแกรมตัวหนึ่งที่น่าสนใจในการบันทึกภาพและเสียงนะครับ พร้อมกันนะครับ เป็นคลิปก็ดีเป็นภาพนิ่งก็ดีนะครับ โปรแกรมนี้ชื่อว่าโปรแกรม bandicam นะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ สำหรับใครบางคนที่มีแล้วก็อาจจะคุ้นเคยนะครับในการใช้งานนะครับ หรือว่าใช้แล้วมีปัญหาในเรื่องของการบันทึกแต่ภาพไม่มีเสียงนะครับ วันนี้ผมก็จะแก้ปัญหาเรื่องการ ติดตั้งเสียงรวมไปถึงการติดตั้งโปรแกรมใหม่ๆ ตั้งแต่ยังไม่มีแรกเริ่มเลยนะครับ เริ่มต้นสำหรับใครบางคนที่ยังไม่มีโปรแกรมนะครับ ไปที่อาจารย์ Google ก่อนนะครับศาสตราจารย์ดร. Google นะครับ คลิกเข้าไปที่ ท่านมีอยู่นะครับ เสร็จแล้วนะฮะ อันนี้เมื่อผมมันมีอยู่นะครับ ก็จะ ปรากฏอย่างนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ สำหรับใครบางคนที่ยังไม่มีก็คลิกเข้าไปค้นหาพิมพ์คำว่า bandicam นะครับ B A N นะครับ D I C A N นะครับ ก็จะมีพูนมีไทยไม่มีเสียงแค่โหลดอะไรก็แล้วแต่นะครับ ผมแนะนำให้คลิกตัวแรกเลยนะครับ ต้นฉบับคลิกเข้าไปนะฮะ แล้วก็ไปคลิกซ้ายที่ bandicam ตัวแรกเว็บนี้นะฮะ คลิกเข้าไปเลย ครับหน้าจอจะเป็นอย่างนี้นะครับ bandicam ตัวขาวๆพื้นสีแดงอย่างที่เห็นแบบนี้เลยครับพี่น้อง นะครับ แล้วก็คลิกที่ดาวน์โหลด bandicam นะฮะ ก็จะเปลี่ยนสถานะดังที่เห็นอีกหน้าจอแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปดาวน์โหลดโปรแกรมมาใช้มาติดตั้งในเครื่องของเรานะครับ กดดาวน์โหลดเข้าไปครับ นะฮะแล้วก็แสดงสถานะการดาวน์โหลดอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ หรืองานที่ท่านดาวน์โหลดไว้ในอุปกรณ์ของท่านนะฮะ ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยก็มาเตรียมตัวการติดตั้งนะครับ ก่อนอื่นก็ปิดตัวนี้นะครับ ตามที่เห็นอยู่นะครับ กดเข้าไปนะครับ yes exit com นะครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะฮะ ก็เหมือนกันติดตั้งทั่วไปคลิกอย่างเดียวครับ ง่ายที่สุดนะครับ คุณสมบัติในการคลิกซ้ายเป็นก็นะครับสำเร็จแล้วนะครับ ติดตั้งก็จะเป็นโปรแกรมที่เห็นหน้าตาแบบนี้ พอคลิกขึ้นมาก็จะเห็นเป็นภาพสี่เหลี่ยมตามที่เห็นนะฮะ ตามสภาพนี้เลย จะสังเกตว่าด้านขวามือตรงนี้นะครับ มันมีไฟ สถานะสีฟ้าจะพริบขึ้นขึ้นลงลงนะครับ นั่นคือระดับเสียงที่ผมพูดถึงอยู่นะครับ ถ้าหยุด ก็จะไม่มีเสียงนะครับ ท่านที่โหลดโปรแกรมมาใหม่ๆแล้วติดตั้ง นะครับ ก็จะไม่มีระดับเสียงขึ้น ตรงนี้แหละคือปัญหาสำหรับบางคนที่นะครับโหลดมาแล้วนะครับ บันทึกได้แต่ภาพไม่มีเสียงเวลาเราพูดเวลาเราอัดงานเข้าไปใช้งานเข้าไปนะครับ ผมเองก็เจอปัญหาแบบนี้นะครับ ก็ไปค้นดูศึกษาดูนะครับ ก็ได้ YouTube นี่แหละดีที่สุดขอบคุณนะครับ เพื่อนๆหรือว่าคนอื่นที่ทำไว้ก็ได้คำตอบนะครับแต่บางเว็บผมต้องคอมเมนต์นิดหนึ่งนะครับ บางYouTube บางไฟล์บางโปรแกรมนะครับพูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับเหมือนจะเมาบ้างเหมือนจะตื่นนอนบ้างนะครับผมก็เลยอยากจะทำขึ้นมาเพื่อแก้ไขในจุดนั้นนะครับเอาละครับมาถึงจุดนี้นะครับมีโปรแกรมแบบนี้นะครับก็ไปดูที่เป้าหมายของเรานะครับกดที่เป้าหมายแล้วก็เลือกที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าบนหน้าจอนะครับก็จะเห็นสถานะอย่างที่เห็นอยู่นะครับ แล้วก็การตั้งค่าตรงนี้ผมแนะนำให้ไปตั้งแบบนะฮะที่บันทึกแค่10 นาทีของฟรีนะครับอยากได้มากกว่านี้ก็ซื้ออย่างที่ว่านะครับส่วนด้านล่างลงมาหลังเสร็จแบบอัตโนมัติ เสร็จสิ้น จะไม่ทำอะไรเริ่มบันทึกใหม่หรือหยุดการบันทึกแล้วออกจาก bandicam นะครับปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ก็เป็นสิทธิ์ของท่านนะกดตกลงนะครับ แล้วก็มาดูวิดีโอมาดูรูปภาพมาดูเกี่ยวกับที่สำคัญวันนี้ให้ไปกดที่วิดีโอนะครับตรงนี้แหละครับคือปัญหาในการอัดเสียงแล้วไม่ติดนะครับเสียงไม่ทำงานเสียงไม่มีนะครับก็ไปที่ตั้งค่า setting ตรงนี้นะครับ นะฮะแล้วก็มีเสียงมีโลโก้มีลักษณะมีตัวเลือกนะครับไปดูที่เสียงก่อนนะครับผมจะไว้นิดนึงนะครับเนื่องจากว่าเวลาจำกัดนะครับอุปกรณ์เสียงหลักตรงนี้นะครับ อันดับแรกมาอาจจะเป็น ตัว นะครับวิน7นะครับหรืออะไรก็แล้วแต่เครื่องของท่านนะครับผมแนะนำให้ตั้งค่าเป็น นะครับ ในส่วนของ นะครับ โปรแกรมตรงนี้นะครับ กดมาที่ตั้งค่าเห็นภาพแบบนี้ด้านซ้ายมือ นะฮะแล้วมาดูที่ Recording ตรงนี้นะครับไมโครโฟนสถานะนะฮะแล้วก็คลิกขวาแล้วก็มา Property นะฮะแล้วก็เลือก ตัวที่ 3 นะครับ Level ตรงนี้นะครับไมโครโฟน บูทตรงนี้นะครับท่านจะเอามากที่สุดก็แล้วแต่ของท่านนะฮะน้อยปานกลางหรือไม่มีเสียงเลยก็แล้วแต่ท่านตรงนี้นะครับ ตามสถานะแล้วก็ กดโอเคนะครับหรือตกลงนะฮะ ก็เสร็จสิ้นตรงนี้ก็ปิดเลยครับตัวอื่นไม่ต้องไปดู ด้านล่างก็เช่นเดียวกันนะครับการตั้งค่านะฮะก็จะขึ้นแบบนี้คล้ายๆกันนะครับ แต่ผมแนะนำให้กดตรงปุ่มนี้นะครับด้านบนแล้วก็เลือกตัวที่ ชื่อว่าไมโครโฟนนะครับ ตัวแรกเลยนะครับแล้วกดไว้นะฮะ มาตัวด้านล่างก็กดไมโครโฟนตัวแรกเช่นเดียวกันครับตัวอื่นไม่ต้องไปเลือกนะครับผมเลือกแล้วไม่เคยดังมีปัญหาก็อย่าใช้มันนะครับเอาตัวที่ดังที่เราต้องการแล้วกดตกลงฮะก็ใช้งานได้นะฮะจะสังเกตว่าได้หรือไม่ได้นะครับท่านดูที่ มุมขวาด้านล่างของจอสี่เหลี่ยมตัวนี้นะครับ อยู่ด้านนี้แหละครับ ถ้าขึ้นอย่างนี้แสดงว่าท่านใช้งานได้แล้ว ก็ใช้งานบันทึกงานหรือแสวงหาสิ่งอื่นใดที่ท่านต้องการนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ เสร็จสิ้นงานก็กด stop ก็ถือว่าบันทึกเสร็จ นะครับ งานหลักๆเก็บไว้ที่ My Document นะครับ แล้วเข้าไปในโฟลเดอร์ bandicam ลองเลือกอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วท่านจะเห็นงานของท่านนะครับ ก็มีนะครับ ผลงานที่ทำไว้แน่นอนนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขความสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับ ลากันไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันใหม่ วันนี้ผมดีเจพิมพ์สวัสดีครับ